สวัสดีครับนะครับวันนี้เจอกับ ที เอ็น เอส พิสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ มูเอ็ก นะครับจากสายโหลดนะครับจะมาเป็นสาย standard ด้วยโช้ค วาย เอส แซด Series ปรับ สามสิบสอง ระดับนะครับ สปริง วาย เอส ด้วยหน้าหลังเลยนะครับสายเดิมนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยเปลี่ยนกับเราไปแล้วเมื่อ สองสาม วันนะครับเป็นโตโย เอ ที สาม สอง หก ห้า หก ห้า สิบแปด นะครับแม็กเลนโซจากเกอร์นะครับดำมัน นะครับแล้ววันนี้มาอัปเกรดเป็น วาย เอส อีกชุดหนึ่งสาย standard สายลุยท่องเที่ยวนะครับ ลูกค้าดูคลิปผม มูเอ็ก หนึ่งคันนะครับที่ใส่ ใส่ยางเบอร์นี้ไปแล้วก็แม็กเลนโซนะครับลูกค้าเห็นในคลิปผมแล้วก็กลับมาทำกับผมหนึ่งคันนะครับ ก็เห็นในช่องทาง ของเพจนะครับ รีวิวไว้นะครับก็กลับมาทำกับเราอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวเรา จะทำการเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงกัน โอเคครับ